สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนพื้น
อืมกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมากิน
นี่ แฮมเบอร์เกอร์
<laughs> ข้าวไข่เจียว น้ำพริกปลาร้าและที่เด็ดเลยคือนี่ค่ะ หนูนา เอ่อ หนู ซื้อเขามาแหละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต มีพริกน้ำปลานะคะ จิ้ม เดี๋ยวขออนุญาตเติมพริกนิดนึง
แม่อันไหนคือน้ำกินอ่ะ
ครับ แม่บอกให้น้องไปหยิบหน้าห้องไง นี่ค่ะ แล้วก็ตักน้ำพริกปลาร้านะคะ
เรื่อง
ไว้ตรงนี้เลยจ้า
อ่ะแม่
ไม่ใช่ลูก แก้วตรงนู้น มาค่ะ กินข้าวกันเลย หาข้าวมานั่งทานกันเพื่อนๆ แบบ อยากกินอันเนี้ย
ไปไหน
โต๊ะหน้าห้องไงลูก
อ๋อ
อยากแบบนี้เนาะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ นั่งเลย
มันหักงอทำไงดี
อืม
อันนี้มันหักงอ
อือฮึ
ตัวอะไรมันมาอยู่ในนี้ได้ ปิ้ว ตัวนะตัว
อืมเอาให้พี่แพรวทำให้ใหม่
ไม่เบา
อืมอืมน้องเดินไป
ต้องทำอ่ะ ทำไงอ่ะ
อืม พริกน้ำปลาเอามาจิ้มหนู กินกับหน่อไม้ก็ได้ค่ะ อืม อร่อย หืม แซ่บค่ะ
แม่ทำไงอ่ะ
น้องไปเอาน้ำในตู้เย็นมา อืม
อะไรกระโดดดึง
อืม
ไปแก้วนี้เหรอ
อืม
แม่อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมูปิ้งครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ นิ่มๆเนี่ย หมูปิ้งเหรอ
อือหือ
อ๋อ เอ็ม ยังมาช้อนให้น้องเหรอ
อร่อยจ้า
แม่หนาอร่อยจริงไหมขอชิมหน่อย
เอาไหม
อร่อยอ่ะ
น้ำพริกปลาร้าอ่ะ
ไม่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 
<laughs> อร่อยจริงไหมขอชิมหน่อย ดอกไม้ ไม่เอา นี่จ้ะ
นี่จ้ะ
หนู
หนู
อืม อืม
ทำไม
ไม่เอากินข้าว เอามะเอาหนูมะ หืม อือหือ
กรอบมากเลยเพื่อนๆมันต้องจุ่มน้ำจิ้มเลย
อือหือ ตัวใหญ่กระดูกมันใหญ่ค่ะ อืม ย่างแล้วก็เอามาทอดอีกทีหนึ่ง หืมอร่อย <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ ระวังเผ็ดนะลูก อืม
อ่า นั่นกระดูกมันใหญ่เหรอ
อืม แซ่บค่ะ
อืมไม่แซ่บค่ะ
เหรอ
อ่าแม่ไม่แซ่บ
อืม
พี่ยังบอกว่าไม่แซ่บดิ ไม่แซ่บใช่ไหม
อือหือ
ฮะ เผ็ด หมูปิ้งอร่อย
เอามา สวยมากเลยค่ะ ข้าวร้อนๆคลุกปลาร้า
ข้าว
จบเลยค่ะ
ร้อนๆคลุกปลาร้า
อืม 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 เบาๆลูก ค่อยๆกิน
แม่ น้องก็
อืม
น้องก็กินบ๊อบๆอยู่แล้ว
ไม่เอาครับ ไม่เล่นลูก อืม เคี้ยวไม่ได้
แม่นิ่มๆเนี่ยอ่ะ
วางไว้เลยครับ อุ้ย
อุ้ยทำไม
อืมวางไว้เลย
อ่ะ
อืม อืม ลูกโดดมากๆก็เผ็ดแล้วค่ะ โอ้
แม่ไม่เผ็ด
โอเค เมื่อกี้ทอดหนู น้องสาวบอกอยากกินหอม
น้องสาว
แต่ชวนมากินข้าวด้วยไม่มานะ <laughs> อาย
น้องสาวใคร
ที่แพรวเลย
อ๋อ อืม
อืม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยให้กันด้วยนะคะ ส่วนคนไหนที่กดแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ หืม หืม ชอบไหม
จับ มันเรียกน้องสาวชน
อืม
สำหรับแค่นี้ก่อนนะคะ อือหือราดจุ่มน้ำจิ้มไปเลย
น้องเดี๋ยวเผ็ดนะลูก
ฮะ
เดี๋ยวเผ็ดนะครับ หืม อืมเบาๆ
แม่ขอไม่นะ
อืมอืมอืม
ถอย
อืมอ่ะอ่ะเคี้ยว
แม่ถอยหน่อย
น้องเวลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยเร็ว
ฝากกดแชร์กด subscribe ให้หน่อยเร็ว
อืม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาดูเป็นกำลังใจให้กันขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ
แต่โอไม่อดแล้ว
อืม ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อืม